มี มี มี
อีหมี่ซัวป่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยแก
นี่ไปเจอมึงได้ยังไงวะ
เฮ้ยไม่รู้ก็มาเจอที่นี่ไงแก
เฮ้ยตัวมึงเหมือนเดิมเลยว่ะ
เออเหมือนเดิมดิ
มึงนี่ไม่สูงแต่เด็กเลยนะ มึงจำได้ไหม เด็กๆอะสูงกว่าถุงเท้านิดเดียวเอง จำได้ไหม
เวลาเจอคนแรกพบน่ะมึงอย่าทักแบบนี้นะเว้ยเฮ้ยมึงทักกูที่นี่ที่แรกที่สุดท้ายด้วย
มึงมีฉายาที่โรงเรียนไง
ฉายาฉายาอะไรอ่ะ
ที่เพื่อนๆเรียกจำไม่ได้เหรอ
ว่า
มึงอะทำให้หมาที่โรงเรียนไม่หลับไม่หลับไม่นอนมึงคือหมาตื่นไง จำได้ไหม ต้องจำได้
มึงกับกูไม่น่าเจอกันเลยจริง
ตอนปสองมึงจำได้ไหม
อะไรวะ
เขาเข้าแถวกันแล้วเคารพธงชาติกันแล้ว
เออเออ
แม่เพิ่งจูงมึงเข้ามาในโรงเรียน
มึงใช้คำว่าจูงเหรอ จับมือแม่จับมือมา
นั่น